สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมารีวิวต่อจาก part ที่แล้วนะเพนาวเลยฮะเพนาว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 เออเยี่ยมนี่ขึ้นไปแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะเออไปเลยไปเลยพวกกด spacebar เพื่อบินนะฮะเพื่อบิน Jingle bell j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 ingle bell เยี่ยมเฮ้ยเยี่ยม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 เออเยี่ยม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  spacebar Jingle bell jingle bell jingle bell jingle bell เยี่ยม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 ไม่เอาฮะด่านนี้ไม่หนุกเลยแค่เยี่ยมเท่านั้นเลยฮะฉันมันเป็นคน The Hotel ไม่เอาเว้ยเยี่ยมเอ้ยอันนี้ดีกว่า total ลุงไม่ล็อกแน่ต้องมอเตอร์ไซค์สองผัวเมียโอ้โหอ้าวด่านนี้ชอบเลยนี่นี่นี่ยิงโทรศัพท์มาเมียเหรอเมียกูอยู่นี่มันกูเลยทั้งนั้นอะลงไปแล้วก็พูดคำว่า what the fuck อ่ะเลือกไอ้เป๋ไอ้เป๋เลยด่านนี้ผมชอบเลือกไอ้เป๋อะไอ้เป๋ลงไปเลยเออเยี่ยมพอลูกลงไปเลยนี่ตีลังกาตีลังกาตีลังกาเฮ้ยเอ้ยไม่โอ้โหด่านนี้ต้องเอาคุณซานตาคลอสคุณซานตาคลอสฮากว่าฮะท่านผู้ชมอะเออเยี่ยมไปแล้วเว้ยแจกของขวัญปีใหม่ไปเลยเว้ยไปเลยไปเลยไปดีไปดีเยี่ยมเกมนี้เป็นอะไรที่เปราะบางมากฮะชนอะไรนิดหน่อยนี่คือเลือดสาดกระเด็นดังเปี้ยงฮะ <laughs> ไม่ใช่นะเป็นเป็นชนอะไรนี่ก็คือแบบว่ามันเอาด่านนี้โอ้ไม่ชอบนะท่านผู้ชมฮะด่านนี้ดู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 มันยัง <laughs> ลูกลูกไปทำอะไรข้างบนเนี่ยลูกโดนพัดไปลูกแค่โดนทิ่มหัวไม่เอ้าชิบกูอย่างร้องฮะอืมจะต้องตีนกูไปกินหน่อย <laughs> ติดคอกันเต็มตัวเยี่ยมเชียเออเดี๋ยวไข่ไข่แตกโอ้ยเออหายเดี๋ยวก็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 หาย เอาตัวขาดที่หายเลยนะอ่า อ่ะก็ขอจบ part สองนะ เพียงเท่านี้นะฮะ ไม่มี part ต่อแล้วขอ